สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย อี พี นี้ต้องบอกว่าอัดเช้ามาก ก็วันนี้นะครับเราจะมาสรุปงานของ Apple Event เมื่อคืนกันนะครับ ที่ใช้ชื่องานว่า Far Out เนาะว่ามีของอะไรบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็เราพยายามจะพยายามพูดถึงอะไรบ้างที่เขาไม่ได้บอกเราในงานนะครับ แต่อย่างไรก็จะขอพูดถึงเรื่องที่เขาบอกกันละกัน ก็อันดับแรกนะครับ Apple วันนี้ประกาศตัวชัดมากตั้งแต่เริ่มต้นงานเลยนะว่าเราจะเปิดตัวแค่ iPhone AirPods แล้วก็ Apple Watch นะ โดยไอเทมแรกที่จะเปิดตัวหรือ Product แรกที่จะเปิดตัวนะครับคือ Apple Watch Series แปด เนาะซึ่ง Apple Watch Series แปด เนี่ยหลักๆนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนกับ เจ็ด เลย แล้วก็จะมีแค่แบบการอัปเกรดตัวชิปขึ้นไปอีกอีกระดับหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็หน้าจอแบบเต็มขอบขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย แล้วก็จอสว่างขึ้น แล้วก็มีหน้าปัดแบบใหม่แน่นอนว่ามาทุกครั้งที่ Apple Watch มีการเปิดตัวอยู่แล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่ Apple Watch Series แปด นะครับได้เพิ่มขึ้นมาจาก Series เจ็ด เราว่าทุกคนน่าจะเห็นนั่นแหละก็คือ การวัดช่วงเวลาไข่ตก เพราะเหมือนกับว่า Apple Watch นะครับเขาจะใช้ เขาจะใช้แบบเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิครับที่อยู่ในตัว Apple Watch Series แปด นี่แหละ เป็นตัวเช็คต่างๆอุณหภูมิในร่างกายอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยไข่ตกหรือเปล่า แล้วก็มีการวัดรอบเดือนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ ส่วนหน้าตาไม่ต้องพูดถึงเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราแทรกรูปให้ดู แล้วก็สิ่งที่ Apple Watch Series แปด ครับได้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเพิ่ม Crash Detection ก็คือยังไงก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรานั่งอยู่ในรถนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุรถชนหรืออะไรแบบนี้ครับก็จะ ตัว Crash Detection อย่างเงี้ยก็จะทำการ detect ต่างๆจากเซนเซอร์ตัว gyroscope นะครับแล้วก็มี accelerometer แล้วก็ไมโครโฟนรวมถึง จี พี เอส แล้วก็ตรวจจับแรง G ด้วยทำให้เหมือนกับว่าคนที่เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยจะสามารถเข้าเข้าถึงการช่วยเหลือฉุกเฉินได้อย่างเงี้ยถ้าเกิด Apple Watch ไม่พังไปก่อนนะก็ Apple Watch นะครับก็คือตอนนี้ก็หลักๆเลยก็เหมือนกับ เจ็ด นั่นแหละไม่ค่อยมีอะไรส่วนไทยยังไม่ประกาศนะว่าจะเข้าเมื่อไหร่แต่ว่าอเมริกาเขาเปิดจองแล้วหลังจากจบงานนะครับส่วนถัดมา เรียกว่าเป็นรุ่นน้องแล้วกันก็คือ Apple Watch เอส อี Generation ที่สองนะ Generation ที่สองนะครับก็คือ เหมือนกับว่าได้หลายๆฟังก์ชันเลยนะของ Apple Watch Series แปด อย่างเช่นแบบ Crash Detection อย่างเงี้ยได้มาแต่ว่าสิ่งที่ยังจะไม่ได้มานะครับคือ Always on Display คือยังไงถ้าเกิดว่าใครจำได้ครับตั้งแต่สมัย Apple Watch Series ห้า Series หก ป่ะที่ Apple Watch เขาจะมีแบบหน้าจอที่ Standby ติดตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่ว่า Apple Watch Series ไอ เอส อี อะครับจะกลายเป็นหน้าจอติดดับๆอยู่เนาะแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็รวมถึงไอการการทนระดับฝุ่นนะครับก็จะไม่เท่ากับตัว Apple Watch Series แปด เนาะก็คือมันไม่มีเลยมันไม่มีการพูดถึงมาตรฐานตัวนี้เลยแล้วก็อ่าหน้าจอจะต่างกันนะครับอย่างที่บอกไปก็คือมันไม่มี always on display นะครับแล้วก็รวมถึงการวัดออกซิเจนในเลือดไม่ได้การวัดอุณหภูมิไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้มีเซ็นเซอร์เหมือนกับตัว Apple Watch Series แปด นะครับก็ราคา Apple Watch Series แปด กับตัว Apple Watch เอส อี นะครับเป็นราคาเดิมเลยก็อาจจะต้องรอดูก่อนว่าที่ไทยเนี่ยจะแพงขึ้นเพราะค่าเงินบาทมันอ่อนหรือมันแข็งขึ้นหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นกันแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยได้ข่าวมาสักพักนึงก็คือ Apple จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Apple Watch ที่เน้นเอาใจสายกีฬา Extreme ซึ่งอันนี้เขาเปิดมาแล้วก็คือเป็น Apple Watch Ultra ครับ Apple Watch Ultra เนี่ยเหมาะกับใคร จริงๆแล้วครับ Apple Watch Ultra เนี่ยมันเหมาะกับคนที่เป็นสายอึดถึกเล่นกีฬา Extreme หนักมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูตาม รายละเอียดนะครับ ก็คือ Apple Watch เขาบอกมาเลยว่าเขาในสำหรับคุณที่แบบคน เล่นกีฬามาราธอนดำน้ำลึกปั่นจักรยานหรือแบบลุยหิมะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมาตรฐานการกันน้ำเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูงมากก็คือ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงกว่า ไอ พี เอ็กซ์ ไปแล้วอะแน่นอนครับว่าหลายคนที่ไปดำน้ำลึกอย่างเงี้ยจะต้องแบบใช้นาฬิกาที่เป็นดำน้ำเฉพาะเนาะซึ่งตรงเนี้ย Apple Watch น่ะเขาเข้าไม่ถึงมาสักพักนึงแล้วแหละแต่ว่าพอการที่แบบ Apple Watch เนี่ยเขามาทำ Apple Watch Ultra ปุ๊บเนี่ยครับก็คือจะสามารถ detect เลยว่าตอนนี้เราดำน้ำไปลึกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทนแรงดันได้เนาะเราก็จะสังเกตอยู่นะครับว่า Apple Watch เนี่ยตัวที่เป็น Ultra ครับจะมีความที่แบตอึดมากแล้วก็หน้าตาดีไซน์ครับจะมีความใหญ่เถอะทะหน่อยแล้วก็จะมีพวกแบบไอ้พวกแบบไอ้ก้านมะยมอ่ะเออเขาเรียกว่า crown ป่ะเออ crown ring อ่ะจะใหญ่มากด้วยแล้วก็หน้าจอจะสว่างถึง สองพัน nit นะครับเพราะว่าอะไรอย่างกับบางคนที่เขาใช้ดำน้ำนะเขาต้องการความสว่างที่อยู่ใต้น้ำมากๆเนี่ยก็สามารถใช้ Apple Watch ตัวเนี้ยดูได้เลยแล้วก็รวมถึงการที่ออกแบบให้ตัวแบบวงแหวนนะครับไอ้ตัว crown ตรงก้านมะยมข้างๆอ่ะ มันสามารถที่จะใหญ่ขนาดนี้ได้เพราะเหมือนกับว่าเวลาเราไปอยู่ในน้ำครับไอ้พวกฟังก์ชันต่างๆอย่างเช่นเอ่อการแบบทัชหน้าจอเงี้ยมันจะเริ่มไม่จำเป็นละเพราะว่าเราต้องการแบบปุ่มที่เป็น physical มากขึ้นนะครับในส่วนอื่นๆนะครับไอ้ Apple Watch ไอ้ตัว Ultra เนี่ยก็ได้เหมือนกับชาวบ้านเลยก็จะได้ always on display ด้วยแล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานหกสิบชั่วโมงคือถือว่านานมากๆเลยนะมีทั้งตรวจ อี ซี จี มีอะไรพวกนี้หมดนะครับมี Night Mode แล้วก็มีสายแบบใหม่ที่เป็นสายที่ ใช้เฉพาะกับตัว Apple Watch Ultra เลยนะครับซึ่ง Apple Watch Ultra เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Apple Watch ตัวปกตินะเพราะว่า Apple Watch ตัวปกติครับจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบห้า มิลใช่ปะแต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบเก้า มิลเออแล้วก็มันมันก็ไม่มีอะไรอะหลักๆก็คือ Apple Watch Ultra จะมีประมาณนี้แล้วว่าเหมาะกับคนที่เป็นแบบสาย trail สายแบบออกกำลังกาย extreme แบบหนักมากๆอย่างเงี้ยโดยราคาตัวนี้ค่อนข้างจะสูงหน่อยประมาณน่าจะประมาณแบบสตาร์ทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์ได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ก็ต้องมารอดูกันก็คือเปิดตัวสามรุ่นนะครับอย่างที่บอกไว้ก็คือ Apple Watch Ultra Apple Watch Series แปด แล้วก็ Apple Watch เอส อี นะครับ แล้วถ้าถามว่าอะไรเหมาะกับใครเราจะมาอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกันโอเคถัดมาครับคืออันเนี้ยเราคิดว่าต้องเปิดตัวก็คือ AirPods Pro รุ่นที่สองใช้ชิปใหม่เลยเออใช้ชิปใหม่มากแล้วก็มีการบอกว่าการตัดเสียงเนี่ยดีกว่าเดิมสองเท่าแล้วก็มีหูรวมจุกหูฟังที่แบบมีไซส์เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือ ถ้าจำไม่ผิดจะมีไซส์ เอ็กซ์ เอส เออนั่นแหละก็จะมีไซส์ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการใช้เหมือนกับว่าการสไลด์ก้านหูฟังครับเพื่อลดระดับเสียงได้แล้วก็แบตอึดขึ้นแล้วก็รวมถึงการ อ่าเหมือนกับว่าการมีการเพิ่มลำโพงไว้ที่กล่องชาร์จเพื่อให้เราสามารถหากล่องชาร์จได้ด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเราเชื่อว่าหลายคนที่ใช้ AirPods อะชอบมีปัญหาเว้ยลืมกล่องชาร์จแต่คือหูฟังมันอยู่ในหูไงเออแล้วก็หาไม่เจอแล้วก็รวมถึงใช้สายชาร์จ Apple Watch นะครับในการชาร์จ AirPods Pro ตัวใหม่ได้ด้วยเออโดยไอ้สิ่งต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาณเวลาเนี้ยครับหลักๆก็คือเป็นการแบบแบตมันก็จะอึดขึ้นแหละแล้วก็การ standby ได้นานขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนชิปใหม่แต่อันนี้เรารู้สึกว่าแอบไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่เออแอบไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่อาจจะเราอาจจะว้าวกับในส่วนแค่ที่เป็นการสไลด์ก้านหูฟังแล้วก็ แล้วก็อะไรนะแล้วก็ปรับลดเสียงแล้วก็อ่าส่วนอื่นเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรเพราะ Spatial Audio ก็มีมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นการอัปเกรดรอบสามปีปะเพราะว่าไอ้ AirPods Pro มีอายุแบบค่อนข้างจะนานแล้วอะคือ Life Product มันค่อนข้างจะมาสักพักหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนส่วนอื่นไม่มีครับไอ้ส่วนที่ใครบอกว่าจะหวังได้เสียง lossless อย่างเงี้ยไม่มีนะไม่มีอย่างที่เราเหมือนเคยพูดไปว่าว่าระบบเสียง lossless อะตอนนี้มันส่งผ่านบลูทูธอะทำได้ยากมากเพราะได้ความที่ว่ามันต้องส่งเหมือนกับสัญญาณดิจิตอลขนาดใหญ่มากๆอะครับเออขนาดใหญ่มากๆอย่างเงี้ยก็เลยยังทำไม่ได้เออยังทำไม่ได้จริงๆแต่อย่างที่บอกไปครับว่าการปรับปรุง AirPods Pro รอบเนี้ยเราคิดว่าน่าจะเป็นรอบท้ายๆก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะไปเป็น AirPods Pro ที่เริ่มเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็รวมถึงฟังก์ชันอื่นที่อาจจะตามมาอย่างเช่นแบบการฟังเสียง lossless หรือไฟล์เสียงคุณภาพสูงได้นะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับก็ใครที่มี Apple Watch อยู่ก็อยากจะบอกว่า AirPods Pro คุณชาร์จกับ Apple Watch สองได้แล้วนะถ้าเกิดชาร์จกับ Apple Watch ได้แล้วนะถ้าเกิดว่าคุณซื้อ AirPods Pro สอง มาก็ใช้ด้วยกันได้เลยกับสายชาร์จนะครับถัดมานี่คือไฮไลท์ของงานนี้มากๆก็คือ iPhone สิบสี่ เออ iPhone สิบสี่ Series iPhone สิบสี่ Series ในรอบนี้ครับ Apple แบ่งชัดเจนมากว่าจะมีตัว สิบสี่ ธรรมดากับ สิบสี่ Pro อ่ะต่างกันยังไง iPhone สิบสี่ ธรรมดาครับผมเปิดตัวมาอย่างน้อยเนี่ยสองขนาดหน้าจอเลยก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วแล้วก็ หกจุดเจ็ด นิ้วยังใช้ชิปตัวเดิมครับ ก็ <laughs> คือ เอ สิบห้า ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPhone สิบสาม แน่นอนแหละเราคิดว่ามันก็ยังเพียงพอกับคนทั่วไปอะที่แบบไม่จำเป็นจะต้องไปใช้อะไรถึงขั้นโปรวะเออถ้าใช้ประมาณเนี้ยมันก็แรงอยู่แล้วเพราะว่ายังไงชิปตอนนั้น เอ สิบห้า ก็ถือเป็นชิปที่แบบค่อนข้างจะแรงอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วอะแต่ว่าเขาบอกว่าในชิป เอ สิบห้า ครับจะมีการเพิ่ม จี พี ยู ใหม่นะเป็น จี พี ยู ห้า core จากเดิมเท่าไหร่ครับเป็นสี่ปะยังจำไม่ได้มันเป็นสเปคเชิงลึกไปหน่อยก็จะมีสีครับก็มีสีใหม่มีสีใหม่ปะก็มีห้าสีแหละมี Midnight Starlight ฟ้าโทนใหม่ม่วงโทนใหม่แล้วก็เป็น Product Red นะครับเราก็สังเกตนะว่าตอนนี้ Apple เขาเริ่มจะแบ่งแยกให้มันชัดเจนมากขึ้นละอืมแล้วก็ในกล้องครับกล้องข้างหลังเนี่ยก็มีการปรับนิดๆหน่อยๆเนาะให้มันถ่ายดีขึ้นกล้องหน้ามี auto focus เอออันนี้อันนี้น่าจะมีมาตั้งนานละแล้วก็ถ่ายแสงน้อยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ iPhone สิบสี่ กับ สิบสี่ Plus ตัวใหม่เนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะมีการใช้ Action Mode ก็คือก็อย่างที่บอกอะคงเป็น feel เดียวกับเหมือนพวก ถ่ายแนวแบบ GoPro อย่างเงี้ย โดยเขาบอกว่าจะทำให้ถ่ายการถ่ายมือเปล่าดีขึ้นนะ แต่ crop ภาพลง เออ อันนี้ก็เหมือนกับกล้อง Action Cam ในแต่ก่อนนะ เออ ก็ตอนนี้มันก็ยังทำอยู่นะ คือ Action Cam เวลาเราถ่ายไปอ่ะ แล้วแบบเราใช้โหมดกันสั่นอ่ะ มันจะ crop ไอตัวในส่วนของภาพให้มันแคบลงหน่อยๆเว้ย แล้วก็อันเนี้ย อันนี้เรารู้สึกว่าไม่ไม่สำคัญเท่าไหร่ ก็คือในอเมริกาครับ จะเป็น eSIM ละ จะไม่มีถาดใส่ซิมแล้วเนาะ ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ว่า Apple ทำไมถึงทำอย่างนี้เหมือนกัน เราจำไม่ได้ว่าแบบเหมือนเราเคยอ่านอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ iPhone สิบสี่ Series ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ ธรรมดา Plus หรือ Pro หรือ Pro Max อย่างเงี้ย ก็ยังมี Crash Detection ก็คือตัวจับอุบัติเหตุรถชนได้ เออ อ่า แล้วก็สิ่งอันนี้ที่เหมือนไม่พูดไม่ได้ป่ะก็คือ iPhone สิบสี่ จะรองรับการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมครับ ดาวเทียมนะ เออ จริงๆแล้วเราว่า อันเนี้ยมันมันสำคัญมาก ด้วยความที่ว่าอเมริกากับแคนาดาเป็นประเทศขนาดใหญ่มากนะครับ ก็คือการที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบเกิดคนหายเกิดเมื่อกี้เราไปดูสถิติแบบคนหายในป่ามา ซึ่งอเมริกากับแคนาดาเขาเจอปัญหานี้กันอยู่เนืองๆเลยว่าแบบมีคนหายในป่าแล้วติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่ง iPhone สิบสี่ ตัวใหม่ทุกรุ่นนะครับก็เลยรองรับการขอความช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านดาวเทียมด้วยเขาจะเปิดให้ใช้กับที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาก่อนแล้วก็เปิดใช้พฤศจิกายนนี้นะแล้วก็เขาบอกว่าฟรีอ่ะฟรีสองปีแรกเออแต่ว่าไทยไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ แล้วก็ iPhone สิบสี่ ตัวใหม่ครับผม ขายในราคาเจ็ดร้อย เท่าไหร่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าดอลลาร์เออแล้วก็ iPhone ตัวนี้ไม่ไม่ได้หน้าจอ refresh rate ที่เป็น เท่าไหร่นะไม่ได้หน้าจอ refresh rate ที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ยังได้หกสิบเหมือนเดิมเลยตรงนี้เรามองว่า iPhone สิบสี่ ค่อนข้างกักสุดๆกักแบบไม่รู้จะบอกว่าอะไรแล้วก็กักอะกักในแง่ของสเปคนะแต่ว่าอย่างอื่นเรารู้สึกว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วก็ประมาณนี้มันก็เป็น iPhone นั่นแหละเออ ถัดมาครับ iPhone สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Pro Max เอาบอกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราชอบมากคือหลายคนอ่ะที่ผ่านมาจะรำคาญกับติ่งของ iPhone ใช่ปะเออแล้วลืมบอกไปอย่างนึงคือ iPhone สิบสี่ ตัวเนี้ยมันไม่มีติ่งแต่มันมี notch ขึ้นมาแทนมันมีมันเหมือนกับว่าเป็น ถ้าเขาเป็นไม่ใช่เป็น notch สิถ้าเขาเป็นอะไรอ่ะเออเหมือนเป็นไอเจาะรูอ่ะจ่องรูเม็ด ไอ้กล้องอ่ะเป็นรูเม็ดยาแทนอย่างเงี้ยโดย iPhone สิบสี่ Pro กับ สิบสี่ Pro Max ครับจะมีการทำ notification ต่างๆเนี่ยที่เล่นกับอีตัวไอ้รูเจาะยาไอ้ตรงเนี้ยกล้องถ่ายรูปตรงเนี้ยเออแล้วแบบทำให้ดีมากเดี๋ยวเราจะแคปรูปแล้วแปะให้ดู เออเราจะแปะให้ดูเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็มีสีม่วงครับที่เป็นโทนใหม่เลยที่แบบหรือว่าเป็นโทนไฮไลท์มากๆก็คือเหมือนกับเป็นสีประจำของปีปีนี้ไปแล้วกับอีเวนต์ปีนี้ไปแล้วอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าแบบไอ้ตรง notch อ่ะมันจะใช้ยังไงจริงๆแล้วเกิดใครตามใครที่แบบตาม ไอ จี ของคุณอู๋ก็น่าจะเห็นเออในในแบบใน Twitter ของคุณอู๋ก็น่าจะเห็นนะอู๋สปินไนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแคปมาให้ดูแบบใครที่แบบตามช่องเราทาง YouTube เนาะแล้วก็ถัดมาครับ iPhone สิบสี่ กับ สิบสี่ Pro Max เนี่ยจะใช้เป็น Always on Display แล้วก็คือจากเนี้ยต่อให้คุณล็อกหน้าจอจอแม่งก็ไม่ดับเว้ยแต่ว่าหน้าจอจะ drop refresh rate เหลือหนึ่ง เฮิร์ตซ์ ซึ่งมันคืออะไรมันคือเหมือนกับว่ามันจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรเยอะมันทำให้มันประหยัดแบตมากขึ้นอย่างเงี้ยเออ อ่ะก็เขาบอกอย่างนี้นะก็เขาบอกอย่างนี้เออแล้วก็หน้าจอสว่างมากสว่างแบบ หนึ่งพันหกร้อย นิดนะถือว่าสว่างสุดๆเลยเว้ย คือกูไม่รู้จะสว่างไปไหนแบบ สว่างจริงๆสว่างมากสว่างมากเดี๋ยวค่อยมารู้กันว่าการใช้งานจริงๆจะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่โปรได้รับการปรับปรุงอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกล้องมองหลังกล้องถ่ายรูปข้างหลังสิกล้องถ่ายรูปข้างหลังครับมีการปรับปรุงเซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้นละเอียดมากขึ้นแล้วเขาแจ้งว่า กันสั่นดีขึ้นถ่ายที่แสงน้อยดีขึ้น เออแล้วก็ยังมีอะไรอีกอะ โอ้โห มีปรับปรุง Ultra Wide ใหม่ก็คือเป็นการปรับกล้องแล้วก็มีการถ่าย macro ได้แบบละเอียดชัดมากขึ้นแล้ว macro คือการถ่ายระยะแบบใกล้มากแบบห่างจากวัตถุ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับหรืออาจจะใกล้มากกว่านี้ก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าการถ่าย macro เนาะ อ่าแล้วก็การซูม optical ต่างๆตอนนี้เรารู้สึกว่าปลีกย่อยอ่ะไม่ค่อยสำคัญละ iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ Pro Max นะครับราคาวางขายนะ เริ่มต้น เริ่มต้นเริ่มต้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ราคาเริ่มต้นของ iPhone สิบสี่ Pro Series นะครับไปเท่ากับราคาของ สิบสาม เลยแต่ว่าสิ่งที่มันแพงขึ้นคือ iPhone สิบสี่ ครับแพงกว่า iPhone สิบสาม ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะหมายความว่า iPhone ราคาขึ้นไปแล้วในตัวธรรมดาเนี่ยอย่างน้อยก็ มี สามพัน แหละเออเอาเดี๋ยวเรามาดูสรุปราคากันนะครับว่าเท่าไหร่ในไทยเนาะ iPhone สิบสี่ ครับเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เออแล้วก็ iPhone สิบสี่ Plus เนี่ยเริ่มต้นที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับอ่ามีอะไรอีกนะ iPhone ที่เป็น สิบสี่ Pro ครับเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย iPhone สิบสี่ Pro Max เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท iPhone เอส อี เนี่ย เก้าพันเก้าร้อย อันนี้ราคาโอ้โหราคาเดิม iPhone Apple Watch Series แปด ราคาเดิมด้วย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย Apple Watch Ultra ตัวนี้แพงครับอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกเราบอกว่าเท่าไหร่นะ สามหมื่น สองหมื่น กว่าตอนนี้เป็น สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะก็ตามนั้นแหละ Ultra แล้วก็ AirPods Pro ครับราคาเดิมเลย ที่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ แปดพันเก้าร้อย เออ แปดพันเก้าร้อย นะครับโดยฟังนะฟังรุ่นนี้ดีนะ iPhone สิบสี่ iPhone สิบสี่ Pro แล้วก็ iPhone สิบสี่ Pro Max จะเปิดจองในไทยนะครับ วันศุกร์นี้หนึ่งทุ่มตรงย้ำนะว่าวันศุกร์นี้หนึ่งทุ่มตรงก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็เปิดขายในวันศุกร์หน้า สิบหก กันยาก็คือรอบนี้เราพร้อมกับอเมริกาครับคือขายเข้ากับกลุ่มประเทศ โอ้โหกลุ่มกลุ่มโลกกลุ่มโลกโลกที่หนึ่งเลยอ่ะกลุ่ม tier หนึ่งเลยคือตอนนี้เรากลายเป็น tier หนึ่งไปแล้วเนาะอย่างกับที่เราบอกเราเหมือนเคยบ่นๆว่าเรามี Apple Store ตั้งสองที่เว้ยแต่ทำไมเราแบบยังไม่ได้เป็น tier หนึ่งสักทีอย่างเงี้ยส่วน iPhone สิบสี่ Plus ครับจะตามมาเดือนหน้าทีเดียวเลยจะตามมาเดือนหน้าทีเดียวฉะนั้นใครที่รอแบบสิบสี่ Plus เราว่า ก็ต้องรอหน่อยนะรอหน่อยรอหน่อยว่าแบบจะได้อีกทีก็โอ้ยเดือนหน้าเลยแหละ ก็จริงๆแล้วครับงานเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมาก แล้วก็เราคิดว่าใน week หน้าเนี่ย iOS สิบหก น่าจะมาหรือไม่ก็ภายใน week นี้แหละครับอาจจะมาแล้วเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมาพร้อมๆกันเนาะอ่าในส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบมีอะไรละก็หลักๆก็คือแอปอย่างกับในตัวอย่างกับตัวนี้ที่เราจะเห็นได้ชัดอย่างหนึ่งก็คือว่า Apple พยายามที่จะแบ่งการใช้งานให้มันชัดขึ้นมากแล้วก็คือใครที่ใช้งานแบบหนักๆเนี่ยไปตระกูลโปรทันทีครับส่วนใครที่ใช้งานธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยไม่ได้แบบคิดว่าตัวเองต้องไปใช้แบบอะไรประมาณเนี้ย ก็ รู้สึกว่า เออ น่าสนใจกับ ราคานะตอนนี้ เออกับราคานะตอนนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไทยเราได้เป็นคนหนึ่งเราก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับหลังจากที่เหมือนกับเขางอนเราตั้งแต่สมัย iPhone หกป่ะที่เหมือนกับว่าเราไปทำเอกสารหลุดว่า iPhone แม่งมีสองรุ่นเพราะตอนนั้นเหมือนกสทชเนี่ยเอา iPhone คือปกติแล้ว iPhone มันต้องมีกสทชเอาเข้ามาตรวจใช่ป่ะแล้วก็ เรานั้นไปทำเอกสารหลุดทำให้แบบทั้งโลกก็ confirm ได้ว่า Apple แม่งมี iPhone สองรุ่นเป็นครั้งแรกเออก็คือแบบเป็นตัวใหญ่กับ กับกับตัวเล็กไงก็คือมีขนาดสองหน้าจอเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยก็เลยแบบแตกจ้าแตกก็เลยแบบโดนปรับไปอยู่ tier สามแบบพักใหญ่ๆเลยก็ว่าได้นะครับก็โอเคครับผมสรุปงานของ Apple Event เมื่อคืนเนาะเอาว่าหลากหลายคนน่าจะรู้ข่าวกันบ้างแล้วเราก็เลยมาสรุปประเด็นต่างๆที่เผื่อมาหลายคนไม่รู้ให้ฟังเนาะแล้วก็เอาไว้ยังไงเดี๋ยวเรามาชวนคุยเรื่อง Apple Watch กันต่อดีกว่าว่าเราเป็นสาย Apple Watch ที่แบบสายแบบจ๋ามากเลยอะเราจะมารีวิวให้ฟังกันว่าเฮ้ย ควรต้องใช้ตัวไหนดีนะครับอ๋อก็ประมาณนี้ก็ถือว่า เอาง่ายใครชอบตัวไหนไปตัวนั้นแหละโอเคก็วันนี้สวัสดีครับ